ผักขะ ทอดใหม่ๆบ้ากิน รุนแรงเหลือเกิน จิ้มลงไป จิ้มลงไป นี่ครับปั๊บ แต่ว่าผมมากินนี่ครับ สิ่งที่อยู่ในแจ่วกะปิครับ มันจะมีเป็นบักเขือหน่อยครับบักเขือเปราะหรือบักแข้งบักเพิ่นบักแข้งบ้านเฮา นี่ครับ จะขมๆเนี่ยแต่ว่าผมมักแซ่บดี เอา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับพี่น้องครับ ใส่ไปเลยครับ รสชาติที่คุณตามหา สุดยอด โอ้